สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวในวันนี้นะฮะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมนะฮะ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ ขอบคุณยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะ ใครที่อยากจะไปชมฟุตบอลลีกครับ นัดชิงชนะเลิศ เรามี meeting นะครับ ใครสนใจก็สามารถลงทะเบียนได้นะฮะ เราไปกันที่The Public นะครับ ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับ สนใจก็รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูกันได้ครับ ที่แฟนเพจของสิงห์ World of Football นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ครับ กับโปรโมชั่นพิเศษครับ Suzuki ต้อนรับแคมเปญกับ Suzuki Platinum Deal ครับต้อนรับปีมังกรฮะดีลคุ้มขั้นสุดออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ครับ ขับฟรีไปเลย 90 วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาทครับ หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ ผ่อนสบายๆครับ ก็ตั้งแต่วันนี้นะฮะ จนถึงวันที่ 7 เมษายนนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ไปว่าถึงข่าวที่เกิดขึ้น กันหน่อยฮะในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา ก็มีอะไรบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นบทสัมภาษณ์เหมือนเดิมนะฮะมาที่โคพาเมอร์ก่อนเลยครับพูดถึงการกลับไปเยือนถิ่นเก่าว่าสัปดาห์นี้เชลซีจะเจอกับแมนซิตี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเกมที่ยากครับแต่ผมก็รอคอยที่จะกลับไปที่เอติฮัดครับมันคงจะแปลกครับเป็นความรู้สึกแปลกๆแต่ผมก็ตั้งตารอและทีมก็กำลังรอคอยเหมือนกันผมตื่นเต้นมากที่จะพูดตามตรงครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่มันแปลกก็ตามแน่นอนว่าผมเล่นเจอกับ พวกเขาที่ The Bridge มาแล้วแต่ผมคิดว่าการกลับไปที่เอติฮัดจะยิ่งแปลกขึ้นไปอีกแต่ผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยมันจริงๆขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของอันโตนิโอคอนเต้ครับ เขาพูดย้อนไปถึงตอนที่เขาคุมเชลซีนะฮะเขาบอกว่าผมคิดว่าเอเดน อาซาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่ผมมีอาชีพในฐานะการเป็นโค้ชนะครับ เมื่อมีความสามารถมากมายคุณต้องผลักดันให้มากกว่านักเตะคนอื่นที่มีความสามารถน้อยกว่าเล็กน้อยสิ่งสำคัญคือเขาเนี่ยเป็นคนกำหนดทิศทางได้นะครับ ขณะเดียวกันครับเบนจาคอบรายงานครับบอกว่าคอนอร์ กัลลาเกอร์ครับกำลังมองหาเงื่อนไขที่คล้ายคลึงกับมอยเซสไคเซโดโดยที่ค่าเหนื่อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ นอกจากนี้เขาบอกว่าราคาของคอนอร์ กัลลาเกอร์เนี่ย อาจลดลงมาได้ราวๆ50 ล้านปอนด์ครับถ้าเขายังไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ภายในช่วงท้ายฤดูกาลนี้นะครับแม้ว่าแหล่งข้อมูลของเชลซี บอกว่าเชลซีต้องการค่าตัวที่60ล้านปอนด์ที่เคยทำได้ในดีลของเมสันเมาส์และสัญญาของเขาก็ยังเหลืออยู่1ปีเหมือนกัน ขณะที่ Daily Telegraph ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้กับแซมชิลเวลครับหัวหน้าแมวมองของไบรตันให้มาร่วมงานในสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับโดยคาดว่าจะเข้ามาแทนที่พอลวินสแตนลีย์บทบาทที่เชลซีจะมอบให้ก็คือการดูแลการเจรจาทั้งสองสโมสรเชลซีแล้วก็สตาร์บุกนะครับเพราะมีเจ้าของร่วมกันซึ่งยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะตอบตกลงในตอนนี้ ขณะเดียวกันครับก็มีบทสัมภาษณ์ของจอร์จินโญ่ครับก็บอกว่าผมคิดว่า ผมน่าจะวางริชเจมส์ไว้ในอันดับที่5นะครับสำหรับนักเตะที่ดีที่สุดใน Premier League เขากับเทรนต์ต่างกันเล็กน้อยครับแต่สำหรับทีมของผมผมจะเลือกริชเจมส์เพราะเขามีความสมบูรณ์แบบมากกว่า ขณะเดียวกันแกรี่เคฮิลครับอดีตนักเตะเชลซีก็บอกว่าถ้าผมมองย้อนไปถึงทีมที่ผมเคยลงเล่นด้วยกันที่เชลซีบางทีผมต้องหยิกหัวตัวเองครับเพื่อเช็คอยู่เลยว่ามันจริงไหมพวกเขาต่างเป็นสตาร์ระดับทีมชาติและประสบความสำเร็จกันทั้งนั้น ขณะเดียวกันเมื่อวานครับมี breaking news ครับจาก The Athletic ครับรายงานบอกว่าริชเจมส์เนี่ยตั้งเป้าที่จะกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบภายใน1เดือนและต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทีมแม้ว่าสโมสรจะไม่ต้องการเร่งให้ริชเจมส์รีบกลับมาก็ตาม ขณะเดียวกันฮะมีรายงานบอกว่า ทาง Give Me Sport ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยจะไม่กลัวที่จะต้องเปิดศึกกับลิเวอร์พูลครับเพื่อแย่งลายเซ็นของชาบี้อลองโซหากทีมไล่มาริโซโปเชติโนออกจากตำแหน่งนะครับก็ผมว่าตีไว้เป็นลือเลยนะเรื่องราวของอลองโซแล้วก็ดูแนวโน้มทิศทางโปเชติโนน่าจะยังได้ทำงานต่อไปนะฮะ ขณะที่สื่อในฝรั่งเศสรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงให้ความสนใจโมเมดคูดูสครับปีกของทีมเวสต์แฮมเป็นอย่างมากและพร้อมยื่นข้อเสนอ45ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนข่าวใหญ่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจากเดวิดออนสตีนครับก็บอกว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยได้แจ้งกับเปเชว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ Daily Telegraph ครับก็รายงานบอกว่าเปเชเนี่ยสนใจวิกเตอร์โอซิมเฮนเพื่อจะแทนที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ที่ย้ายออกจากทีมไป ออนสตีนก็ รายงานคล้ายกันนะครับบอกว่าเปเชเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับโอซิมเฮนในซัมเมอร์นี้เพื่อแทนที่ของคิเลียนเอ็มบัปเป้ นอกจากนี้ก็มีรายงานจากใน สเปนครับบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงในการดึงตัวอัลฟองโซเดวิสเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งเดียวที่ขาดตอนนี้ก็คือการบรรลุข้อตกลงกับทางสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูฮะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมสำหรับดีลของอัลฟองโซเดวิสเพราะว่าก่อนหน้านี้ มีรายงานว่าเชลซีก็เคยสนใจนะครับ ที่จะดึงอัลฟองโซเดวิสนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องราวบทสัมภาษณ์ของโจเซ่มูรินโญ่นะครับ ที่ออกมาพูดถึงเรื่องราวเก่าๆก็บอกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยพูดเสมอว่า ตัวเขาเองมูรินโญ่เนี่ยจะเป็นคนแรกที่เขาสามารถคว้าบัลลงดอร์ได้ นะฮะไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนพิเศษกว่าคนอื่นๆก่อนหน้านี้ผม เคยคิดผิดครับที่ไม่ได้บอกเขาก่อนว่าเขาเป็นผู้ชายที่สามารถที่จะทำประตูได้ถึง35ประตูแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะฮะอันนี้ก็ชื่นชมทางแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ มูรินโญ่ก็ออกมาพูดเพิ่มเติมอีกนะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยที่เขาเคยทำงานมาก่อนหน้านี้พวกเขามีวิสัยทัศน์ที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ นะฮะ ก็เขาบอกว่า สิ่งที่ผมรู้สึกคือพวกเขาเนี่ยก็คือเชลซีเนี่ยต้องการ โค้ชในบุคลิกที่ต้องบอกว่า ตัวเขาเนี่ยเก่งแค่ไหน แล้วก็เขาเนี่ยเข้ากันได้ดีมากกับทางเชลซีนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับมูรินโญ่กับเชลซีแต่ดูแล้วตอนนี้โอกาสยากครับที่จะมีความเป็นไปได้นะฮะว่ามูรินโญ่จะกลับมาที่เชลซีนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของข่าวสารที่เหลือก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมก็เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรนะฮะกับเรื่องของ คีเลียน เอ็มบัปเป้กับการย้ายออกจากเปแอสเชเชลซีจะมีโอกาสหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็วันนี้ฝากติดตามด้วยนะฮะ 4 ทุ่มสำหรับสิงห์บลูคาเฟ่หลังจากย้ายมาชั่วคราวนะฮะจากวันพุธที่ผ่านมาเนื่องจากติดภารกิจกันวันนี้อย่าลืมติดตามรับชมกันนะฮะสำหรับในส่วนของรายการนะครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม DJPalm พสิทธิ์ครับตอนนี้ผมอยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดคุณเจชนาทิพย์คุณเจนเจนรบและคุณอินส์ชวัฒน์ วันนี้พวกเรามารวมตัวกันแบบนี้แน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆมาฝากคอบอลบอกเลยครับว่างานใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับคุณเจครับ
ใหญ่มาก ๆ ครับ สิงห์ World of Football Skill Challenge ค้นหาสุดยอดทีมจากทั่วประเทศนะครับ ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี
และเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดปิดฤดูกาล 2023 และ 2024 ครับ
ในแต่ละ Challenge สมาชิกทีมแต่ละคนจะมีโอกาสคนละ 5 ลูก skill แรกนั่นคือ Passing ทักษะการผ่านบอลไปยังจุดต่างๆภายในเวลา 60 วินาทีซึ่งเราจะมีทั้งหมด 5 เป้าแต่ละเป้าคะแนนจะแตกต่างกันออกไป Challenge ต่อไปคือ Shooting ทักษะการยิงประตูมีเวลาให้ 60 วินาทีเหมือนกันแต่ละเป้าจะมีคะแนนแตกต่างกันไปเช่นเดียวกันและ skill สุดท้าย Crossbar ทักษะความแม่นยำเปิดบอลชนคานต้องแม่นมากๆซึ่งพอสมาชิกทีมแต่ละคนทำ Challenge ครบทั้งหมดแล้วนำคะแนนของทุกคนในทีมมารวมกันเพื่อจัดอันดับ Ranking โดยอันดับที่ 1 ถึง 16 ในแต่ละสนามจะได้เข้ารอบ Grand Final ต่อไปส่วนในรอบ Grand Final เราจะทำการแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์และทำการแข่งจนได้ผู้ชนะเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี พร้อมกับเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามในนัดปิดฤดูกาลอีกด้วยครับไหนๆวันนี้อยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดแล้ว ผมขอให้ทั้ง 3 คนสาธิต skill challenge ทั้ง 3 skill นี้ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ไปดูกันครับ skill ที่ 1 passing ทักษะการส่งบอลเข้าจุดต่างๆ skill ที่ 2 shooting ทักษะการยิงบอลนิ่ง และ skill สุดท้าย crossbar ทักษะความแม่นเปิดบอลชนคาน เพียงสแกน QR Code เพื่อเข้าสมัครกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิงห์ World of Football ครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ